มันคือ Endless ครับพี่เต้ย นี่ สนนราคาที่ 1,850 บาทเท่านั้นเพื่อนๆ
ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมอยู่กับพวกเรา 2K Music ครับผมกับรายการของมันต้องม
ของมันต้องมี สวยงามมาก
วันนี้ตื่นเต้นเล็กน้อยพี่เต้ย เพราะว่า คือเขาเรียกอะไรดีนะ เหมือนไปเสาะหาจนเจอกับ
กีตาร์
ราคาที่มันแบบว่า กับราคานี้แล้วกัน ผมว่าดีสุดแล้ว ที่ลองกันมาน่ะ จริงไหมล่ะ
จ้ะ คือเราจะถ่ายคลิปนี้ตัวเนี้ยตั้งนานแล้ว
ใช่
แล้วพอสั่งมาจะถ่ายลูกค้า walk in เข้ามา แล้วก็เอากลับไป
3 ล็อตแล้ว
3ล็อตของหมดปุ๊บเราก็
ยังไม่ได้ถ่ายอีกทีเนี่ย
เลยต้องกักไว้กักตัวนี้ไว้ มันคือ
มันคือ Endless ครับพี่เต้ย นี่ Endless นะฮะ โมเดล EA-1 N
อ่า
N ก็น่าจะนี่แหละสีไม้
อ่าฮะ
ขอให้ดูข้างหลัง
ทำสีสวย
ใช่แล้ว binding ขอบทั้งตัวทั้งบนและ หน้า ใช่ ลูกบิดตัน นะครับ
เฟดเรเดียน
แฟตบิลเดียสใช่แล้ว
สุดยอด
งานด้านเคลือบด้านนะครับ บอกราคาเลยไหม
บอกไปเลย
เราขายอยู่แล้วว่ามันราคานี้เลยนะครับเพื่อนๆ 1,850 บาท โปรโมชั่นตอนนี้ของแถมมีเหมือนเดิม
กระเป๋าก็มีนะ
ให้ก็สรุปให้กระเป๋าด้วยนะ
ให้กระเป๋าด้วยครับ
โอเค นะครับ
คือตอนที่แบบลองเซตตั้งสายปุ๊บเซตนู่นนี่นั่นดันคอนิดหน่อยคือแบบเฮ้ยเสียงมันเปิดมากครับเสียงมันไม่ทึบ
ใช่แล้ว แล้วก็ค่อนข้างใสนะ ค่อนข้างกูกริ้งเลย แต่ว่าไม่ได้ทำให้ ย่าน low ของตัวกีตาร์เนี่ยหายไป ยังมีความ low balance อยู่ คืออาจจะไม่ได้ deep แบบบงใหญ่เวอร์วัง เพราะว่ามันไม่ใช่ solid ไง แต่ว่ามันก็ยังมีอยู่แล้ว
ไม้เป็น
เป็นลามิเนต
ลามิเนต
ใช่ American Basswood แต่ผมเดาว่าเขาน่าจะคัดเกรดนะครับ
นะครับ
เพราะว่ามีตาไม้ด้วยบางอัน สวยมาก คือ มันไม่ได้เอาไม้มาอัดแบบเป็นเศษไม้มาอัดไงมันเป็นแผ่นเรียงลงมาไง
อ๋อ
ใช่ พอดีงามครับพี่เต้ยที่แขวนสายสะพายมี นะครับ แล้วก็มีรุ่นที่มีไฟฟ้าด้วย
อ่า
มี pickguard ให้มีเหล็กขันคอให้ เราแถม
อ่า
pick ให้
อ่าฮะ
แถมกระเป๋าให้อีก
set up ให้ด้วย
ตอนแรกยังไม่รู้นะว่าแถมกระเป๋าเพิ่งรู้เมื่อกี้เลย
ผมตัดสินใจแล้ว
<laughs> โอเคนะครับสนนราคาที่ 1,850 บาทเท่านั้นเพื่อนๆนะครับ
ครับผม
สวยงามมากคือคัดกันมาแล้วนะครับผมในเรทราคานี้ดีสุดแล้ว คัดกันมาแล้ว
หลังจากที่เรารีวิวกีตาร์ราคา <laughs> เดี๋ยวเราลองเสียงคร่าวๆดูเดี๋ยวผมเนี่ยเอาไมค์พูดเนี่ยจ่อเลยครับสดๆเลย
อุ้ยพักสนามเหรอ
พักสนามเลย
โอเค อ่ะไปครับเพื่อนๆ โอ้ใหญ่เกินตัวไปเยอะเลย
ผมฟังเนี่ยหูผมได้ยินเสียงจากรู ดีมากดี แบบไม่น่าเชื่อ
สั่นเยอะเลยเพื่อนๆสั่นกระจุยกระจายเลยดีเลย
ไม่น่าเชื่อว่าแบบราคานี้มันจะเสียงได้ขนาดนี้
ใช่แล้วไม้กระพือดีมากเอาเดี๋ยวผมไปกิ๊กให้ฟังสักนิดนึง ได้หมด ทุกแนว
คือแบบ ถ้าเราแบบไม่รู้ว่ามันราคาเท่าไหร่อ่ะมันเสียงดีมากเลยนะ
ใช่แล้ว
คุ้มครับมือใหม่
ใช่พอมันเป็นเรื่องเสียงด้วยแล้วเนี่ยมันตอบโจทย์มากเลย ด้วยความที่ราคานี้สมัยเราเนี่ย ยังไม่ได้ของแบบที่มันเกรดนี้เลยอ่ะใช่ต่างกันเยอะเลย
อยากให้ทุกคนได้เอาไป ฝึกฝนใช้งานกันด้วย
ใช้งาน ได้ด้วย
ครับผม
หรือสำหรับน้องๆม.ต้นม.ปลายก็สะพายไปแอคสาวที่โรงเรียนกัน เหมือนที่พวกเราทำอ่ะ
อย่าใช้คำว่าเราฮะ
มึงสอนกูเลย <laughs> ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับเจ้า Endless นะฮะโมเดล EA1N
ครับผม
มี4 สี
สี ตามนี้
โอเคเดี๋ยวให้พี่เต้ขึ้นให้นะครับผมสนใจนะก็ทักมาสอบถามแอดมินกันได้เลย
แล้วก็ฝากไว้ด้วยทุกช่องทางกับ 2K Music นะครับก็ฝาก LINE Open Chat ด้วย
ครับ ได้เลย
สงสัยหรืออยากรู้ว่าอะไรจะซื้อรุ่นไหนอะไรยังไงทักมาคุยกับพวกเราได้แล้วก็มีเพื่อนๆที่อยู่ใน LINE ตอนนี้มีมาพอสมควรแล้วนะที่แบบว่าพูดคุยกันศึกษา มีข่าวสารด้วยนะเห็นว่ามีข่าวสารคอนเสิร์ตก็ส่งให้กัน
ใช่แล้ว แล้วก็ขอบคุณมากด้วยนะฮะที่เข้าไปช่วยกันตอบนะในวันที่พวกเราไม่ว่าง
ครับผมขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆนะครับอยากให้มันเป็น
ขอบคุณ
community กับ
ขอบคุณ The Gang ขอบคุณ
คนที่ใช่ใช่
The Gang ด้วยนะครับส่วนใครชอบสีไหนจะทักมาสอบถามสั่งซื้อเนี่ยบอกได้เลยนะครับผมคุ้มค่าแน่นอนนะฮะของแถมย้ำอีกหนึ่งทีแล้วกัน
ครับผม มี
มีกระเป๋าให้เหล็กขันคอ pick 3ชิ้น แล้วก็ setup ปรับ touching ให้ด้วย
ครับผม
นะครับก่อนจะส่งนะฮะสีก็ตามนี้เลยแล้วกัน
จ้า
วันนี้ก็มีความสุขมากๆแล้วกัน
ครับผม
ลาไปก่อน
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ